โอ้จะเป็นภาพจิตรกรรมอยู่ ตอนบนเหนือหน้าต่างครับ เป็นภาพที่สันนิษฐานว่าเขียนขึ้นในราวๆรัชกาลที่ 5 ครับ สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ที่วัดค้างคาวนะหรือที่เรียกว่าวัดธรรมิการามเปลี่ยนชื่อแล้วนะ ที่ชื่อว่าวัดค้างคาวเพราะว่าแต่เดิมนั้นมีค้างคาวจำนวนมากครับที่วัดแห่งนี้แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว มีภาพจิตรกรรมฝาผนังด้วยนะซึ่งน่าจะเขียนในช่วงรัชกาลที่ 5 ครับแต่ผมเห็นใบเสมาเนี่ย เป็นอยุธยาปลาย นะเดี๋ยวไปชมกันนะครับก็จะไปชมใบเสมาด้วยแล้วก็ไปชมจิตรกรรมด้วยเห็นว่ามีความสวยงามมากครับ ได้กุญแจมาไหม โอเค พอดีวันนี้เป็นวันจันทร์
อาพาธอยู่ด้วย
อ๋อหลวงพ่ออาพาธ
ครับน่าจะเจ้าอาวาส
อ๋อเจ้าอาวาสอาพาธแล้วก็พอดีเรามาเนี่ยก็เป็นวันจันทร์ด้วยก็เลยไปขอกุญแจมาเปิดเข้าชมอุโบสถด้านในนะครับ เข้ามาในเขตอุโบสถแล้วนะครับจุดแรกนะ เข้ามาปุ๊บเราก็เจอกับใบเสมาเลยนะเห็นไหมฮะ ใบเสมานี้เป็นแบบแผน ในแบบอยุธยาเลยนะ เป็นสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ บัดนี้จึงน่าจะมีอายุ 300 ปีขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะครับเปิดอุโบสถเรียบร้อยแล้วนะครับด้านในอุโบสถเนี่ยจะเป็นภาพจิตรกรรมเกี่ยวกับ พุทธประวัตินะ ลวดลายสวยงาม เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยครับ โอ้จะเป็นภาพจิตรกรรมอยู่ ตอนบนเหนือหน้าต่างครับ สวยงามจริงๆครับ เป็นภาพที่สันนิษฐานว่าเขียนขึ้นในราวๆรัชกาลที่ 5 ครับ ที่กล่าวว่าสันนิษฐานว่าเป็นภาพในสมัยรัชกาลที่ 5 เพราะว่า ดูจากเครื่องแต่งกายของทหารนะครับ แล้วก็มีรูปธงชาตินะเป็นรูปช้าง ซึ่งอยู่ด้านหลังตรงนี้ครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าภาพนี้มีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราวอย่างไรบ้างครับ หลังองค์พระประธานจุดแรกครับ ให้เริ่มจากจุดนี้นะ จะเป็นภาพ พระราชพิธีอภิเษกสมรส ระหว่างเจ้าชายสิทธัตถะกับพระนางพิมพาครับ สังเกตดูนะครับจะมีคล้ายๆเป็นพานพุ่มบายศรีอย่างนี้นะครับก็ให้ เข้ากับธรรมเนียมประเพณีในยุคสมัยที่เขียนภาพนะ นี่เป็นพิธีอภิเษกสมรสครับ เป็นเรื่องราวของพุทธประวัตินะ ด้านหลังองค์พระประธานเช่นกันครับภาพที่2นะครับ ก็จะเห็นนะมีการนอน ของนางสนมมากมายครับ อยู่ในพระราชวัง ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะนั้นเห็นความไม่สวยงามนะครับ หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะครับพระองค์เสด็จออกนอกพระราชวังแล้วก็ทอดพระเนตรเห็นการเกิด สมณชีพราหมณ์ คนเจ็บไข้แล้วก็คนตายพระองค์ก็เกิดปลงสังเวชครับ จึงตัดสินใจเสด็จออกจากพระราชวัง แล้วก็ ทรงพระผนวดครับ นี่คือเป็นภาพ ทรงพระผนวด มีพระอินทร์ครับ มารับมวยผมของพระองค์ ไปประดิษฐานอยู่บนพระเกศแก้วจุฬามณี ต่อมาครับก็จะเป็นภาพพุทธประวัติในระหว่างที่พระองค์ได้ บำเพ็ญภาวนานะครับ เป็นเหตุการณ์ต่างๆมากมายนะในพุทธประวัตินะครับช่วงแรกที่พระองค์ได้ออกผนวดและบำเพ็ญเพียรครับจะมีปัญจวัคคีย์ทั้ง5ตามมาด้วยเพื่อปรนนิบัติพระองค์ครับ หวังว่าเมื่อพระองค์ได้บรรลุธรรม ก็จะได้ทำตามพระองค์ด้วย พระองค์ก็ทำทุกขกิริยาครับตรงนี้ครับ เป็นรูปพระอินทร์นะมาดีดพิณให้พระองค์ได้ฟังครับ ถ้าเกิดว่าตึงเกินไปเนี่ยเสียงก็ไม่เพราะหย่อนเกินไปเสียงก็ไม่เพราะเช่นกัน พระองค์ก็ทรมานร่างกายอยู่อย่างนี้ ต่อมาก็เลย รู้พระองค์ว่าเป็นหนทางที่ไม่ใช่ทางหลุดพ้น อันนี้เป็นภาพนางสุชาดาถวายข้าวมัทุปายาสก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้ครับ อันนี้พระองค์ได้ลอยถาดเพื่อเสี่ยงพยากรณ์นะ เสี่ยงทายพยากรณ์ว่าพระองค์นั้นจะสามารถบรรลุธรรมได้ นี่ลอยถาดไปครับถาดนี้ก็หล่นไปยังเมืองใต้บาดาลครับมีพญานาคอยู่ ตรงนี้ครับเป็นภาพนายโสธิยพราหมณ์ครับได้ถวาย หญ้าคา แด่พระพุทธองค์ แล้วพระพุทธองค์ก็ บำเพ็ญเพียรต่อครับ โดยมีหญ้าคามาลอง เห็นไหมฮะจะมีนางรำเนี่ยนางราคะอะไรต่างๆนะครับที่มาหลอกล่อไม่ให้พระพุทธองค์นั้น ตรัสรู้ตรงนี้เป็นภาพมารผจญครับ ในระหว่างที่พระองค์ใกล้จะตรัสรู้แล้วครับ ภาพนี้ต่อมาเนี่ยจะเป็นภาพ ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้วนะ สังเกตดูจะมีฉับพันธรังสี บริเวณพระเศียรครับ นี่คือเป็นพุทธภารกิจต่างๆหลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้ครับ ตรงนี้ครับพระองค์ได้ไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จากนั้นพระองค์ก็เสด็จลงมาครับ เปิดโลกธาตุทั้งสามทั้งโลกมนุษย์ทั้งสวรรค์ทั้งนรก นี่ฮะ ตรงนี้เป็นภาพเกี่ยวกับ พระราชพิธี ถวายพระเพลิงนะเป็นเหตุการณ์ปรินิพพานของพระพุทธองค์ครับ ตรงนี้เป็นพิธีถวายพระเพลิง ตรงนี้ครับก็เป็นภาพพิธีสมโภชและแบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์นะฮะ จะมีโทนพราหมณ์เนี่ยมาแบ่ง พระบรมสารีริกธาตุให้แก่เจ้าเมืองต่างๆ ตอนนั้นโทนพราหมณ์ก็อยากได้พระเกี้ยวแก้วครับก็เลยเหน็บไว้ที่หูนะ พระอินทร์ก็เลยมาเอาไปครับแล้วก็ไปประดิษฐานบนพระเกศแก้วจุฬามณี พาชมภาพจิตรกรรมในอุโบสถเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะไปชมที่วิหารด้วยฮะ อยู่ข้างๆกันครับ จะหลังเล็กกว่าเล็กน้อยครับตรงนี้นะ เดี๋ยวไปชมกันครับ อ๋อนี่เป็นภาพในวิหาร ดูแล้วเนี่ยภาพไม่ได้สวยเหมือนที่อุโบสถนะครับลักษณะลายเส้นเนี่ยเหมือนช่างพื้นบ้าน เป็นภาพเกี่ยวกับทศชาติชาดกครับเพราะว่าจะมีเขียนชาติที่7ชาติที่8ทุกชาติไว้เลยนะครับ ครบ10ชาติก่อนที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าครับ ส่วนตรงผนังหุ้มกรองตรงนี้ครับ จะเขียนจารึกไว้ว่า เขียนขึ้นเมื่อเดือน11ขึ้น8ค่ำปีกุล เขียนเสร็จเมื่อปีชวดพุทธศักราช 2467 ครับ ราคาในการเขียนครั้งนั้นครับ94 บาท ช่างเพ็งเป็นผู้เขียนไว้ในพระพุทธศาสนา ขอให้ข้าพเจ้าเจริญสุขนิพพานปัจจโยโหตุ เขียนในสมัยรัชกาลที่6ครับภาพนี้ เป็นช่างนะช่างเขียนช่างเพ็งครับเป็นผู้เขียนครับช่างพื้นบ้าน ภาพสีสดสวยเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะไม่วิจิตรเท่ากับที่อุโบสถอุโบสถจะสวยมากกว่า ก็พามาชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งอุโบสถแล้วก็วิหารนะ อุโบสถจะเป็นภาพเกี่ยวกับพระพุทธประวัตินะสวยงาม เขียนราวรัชกาลที่ 5 ครับ ส่วนวิหารจะเป็นภาพของทศชาติชาดกครับ เขียนในสมัยรัชกาลที่ 6 นะช่วงปลายสมัยรัชกาลที่ 6 มีความแตกต่างครับลายเขียนนะ วิหารเนี่ยจะเป็นช่างพื้นบ้านนะเขียนว่าช่างเพ็ง เป็นคนเขียน แต่ก็มีความเก่าแก่แล้วก็ดูสวยงามดีครับ ชัดเจนอยู่ในหน้าภาพนะ แล้วก็แบ่งเป็นช่องเลยนะครับ ชาติที่ 1 คือชาติอะไรจนถึงชาติที่ 10 เขียนไว้ใช้งบประมาณในการเขียนภาพทั้งหมด 94 บาทนะในสมัยรัชกาลที่ 6 ครับ เรียนเชิญมาท่องเที่ยวกันนะครับ อาจจะเงียบๆหน่อยนะ เป็นวัดในท้องถิ่นครับ ถ้าเกิดว่าเดินทางมาแล้วเนี่ย สามารถที่จะมาขอกุญแจเปิดประตูเข้าอุโบสถแล้วก็วิหารได้ครับ